สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆม สองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันออกมารายงานเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า มีสมาชิกห้าคนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายศาสวัตรบุญเขื่อน
สวัสดีครับ
สอง สอง เด็กชายพัชรพลชาบาง
สวัสดีครับ
สาม เด็กหญิงนันวริยาสุรพินิจ
สวัสดีค่ะ
สี่ เด็กชายกิตภาสเขียวสุข
สวัสดีครับ
และดิฉันเด็กหญิงชลิสาทิติ สวัสดีค่ะ ขอเชิญคุณครูและเพื่อนๆรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณศาสวัตรบุญเขื่อนนำท่องบทอาขยานค่ะ
ขอบคุณครับ บทประพันธ์บทที่สิบ ตัวเอ๋ยตัวหญิง เจ้าอย่าชิงถือสาว่าอยากไร เห็นจมดินน่าสลดระทดใจ ที่ระลึกซึ่งใครก็ไม่มี ไม่เหมือนอย่างบางศพอย่าตกแต่ง เครื่องแสดงเกียรติยศเลิศประเสริฐศรี สร้างสถานการบุญดี เป็นอนุสาวรีย์สง่าเอ่ย บทประพันธ์บทที่สิบเอ็ด ที่เอ๋ยที่ระลึก ถึงอาทึกงานลบในภพพื้น ก็ไม่ชวนชีพที่ดับให้กลับคืน เสียงชมชื่นเชิดชูคุณผู้ตาย เสียงประกาศเอียดเอิกกะเลิกลั่น จากกระเทือนถึงกันนั้นอย่าหมาย ล้วนเป็นคุณแก่ผู้ยังไม่วางวาย ชูเกียรติยากไกลภายภาคหน้าเอ่ย ลำดับต่อไปขอเชิญคุณชวิสาอ่านบทประพันธ์ต่อครับ
ขอบคุณค่ะ บทประพันธ์บทที่สิบสอง ร่างเอ๋ยร่างกาย ยามตายจมพื้นดาษดื่นร้าง อย่าดูถูกถิ่นนี้ว่าที่ทราม อาจขึ้นชื่อลือนามในก่อนไกล อาจจะเป็นเจดีย์นิทรศพ แห่งจอมภพจักรพรรดิกษัตริย์ใหญ่ ประเสริฐด้วยสัตรัตน์จรัสชัย ณสมัยก่อนกาลโบราณเอ่ย ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพัชรพลถอนคำประพันธ์ค่ะ
ขอบคุณครับ ถอนคำประพันธ์บทที่สิบนะครับ ผู้ที่เย่อหยิ่งทั้งหลาย อย่าได้ตำหนิซากศพของผู้ยากไร้เลย ถึงแม้ซากศพเหล่านั้นจะนอนจมดินน่าสลดใจและไม่สามารถระลึกถึงสิ่งใดได้ก็ตาม ไม่เหมือนอย่างบางศพที่ญาติตกแต่งด้วยเครื่องแสดงเกียรติยศ ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ เพื่อเคารพบูชา ลำดับต่อไปขอเชิญคุณรังมริยาถอดคำประพันธ์ต่อครับ
ขอบคุณค่ะ ถอดคำประพันธ์บทที่สิบเอ็ด ที่ระลึก
มองเพื่อนมองเพื่อน
ถึงแม้จะงามเพียงใดก็ไม่สามารถทำให้ผู้ตายฟื้นขึ้นมาได้ เสียงชื่นชมเชิดชูของผู้ตาย ผู้ตายไม่สามารถรับรู้ได้ ทุกอย่างล้วนเป็นคุณแก่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ถอดคำประพันธ์บทที่สิบสอง ร่างกายที่จมอยู่ใต้พื้นดิน อย่าดูถูกว่าถิ่นนั้นไม่ดี เพราะถิ่นนั้นอาจเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมาก่อน อาจเป็นเจดีย์หรือที่ฝังศพของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ อันประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการในสมัยโบราณก็ได้ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณกิตติภาสอธิบายคำศัพท์
ขอบคุณครับ
คำศัพท์คำที่หนึ่ง อทึก
เดินเข้าไป
มากเกิน สัตตลักษณ์ เครื่องแก้วเจ็ดประการของพระจักรพรรดิ จรัส รุ่งเรือง ประเสริฐ วิเศษ ดีเลิศ อนุสาวรีย์ หมายถึงสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงบุคคลหรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ กก ตัน หมายถึงหูครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพัชรพล ชาบังถามคำถามครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปก็ถึงช่วงคำถามน่ารู้นะครับ
จับไมค์ข้างเดียวสิจับไมค์ข้างเดียว เอามืออีกข้างหนึ่งลง
ช่วงคำถามน่ารู้นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ขอถามว่า อนุสาวรีย์นะครับ สร้างไว้เพื่อทำอะไรครับ ขอถามกลุ่มที่ กลุ่มที่ห้าครับ
ที่ห้า
ถูกต้องนะครับ คำถามข้อที่สองนะครับ ขอถามว่า เพราะเหตุใดเราจึงไม่ควร เอ่อ ดูถูกสถานที่ฝังซากศพนะครับ ขอถามกลุ่มที่ ที่หกครับ
เพราะว่าสถานที่แห่งนั้นในอดีตอาจจะเคยเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมาก่อน หรือว่าอาจเป็นที่ฝังศพของพระมหากษัตริย์
ถูกก็ได้ครับ เอ่อ มีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
คือสงสัยว่าทำไมเธอ acting
เอาเป็นบุคลิกครับ ถ้าไม่มีกลุ่มกับผมขอจบการนำเสนอได้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ